รองเท้าหนีบด้วย
เราจะมาเก็บมะม่วงกันนะคะ เดินเลาะ คันนามา
กำแพงเนี่ยเนาะ ไหนเข้าทางไหน <coughs> เอาแล้วนะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะ
ไม่พ้นโลกอ่ะ
เดี๋ยวเพิ่งดิ มันกดยังไงเนี่ย
กดปุ่มสีส้ม
กดปุ่มสีส้ม เดี๋ยวดิ
เราจะเก็บมะม่วงนะคะ ในท่ามกลางฝนตกปล่อยๆ จะมีมะม่วงให้เราเก็บไหมคอยดูกัน มายัง เดินมาแล้ว <laughs> เดินมาแล้ว ต้นนี้มีแต่ใบอ่อนนะคะ ยังไม่มีมะม่วง ต้นไปเก็บต้นข้างหน้า มันกว้างมากเราก็เลยแบบเดินไม่ไหวแล้วฝนลงเม็ด เดินกลับไปต้นข้างหน้าดีกว่า มีอันนี้ลูกเล็ก มีหนึ่งลูก
อันนี้กดไอ้นี่
นี่ไงเจอลูกใหญ่แล้ว เดี๋ยวเราจะเก็บกันที่ต้นนี้นะคะ
นี่หนูเอาอันนี้มันเป็นอันนี้น่าจะเป็นอ๋อนี่
เอ้าเจอแพะด้วยเห็นไหมมีเลี้ยงแพะด้วย
ถึงไหมวะเนี่ย
เจ๊เขากำลังจะสอยมะม่วงลูกนี้
ไม่น่าจะถึง
จะถึงไหม
ดูนะว่าถึงไหม
ไม้สอยก็ไม่ได้เอามา สำเร็จสำเร็จ ไก่เธอปีนขึ้นมาบนต้นมะม่วงทำไมฮะ
เอาเหรอ แค่นิดเดียวเอง
ไก่เต็มเลยปีนขึ้นมาบนต้นมะม่วง ฉันก็นึกว่านกตอนแรกอ้าว
เอาเหรอ
ใช่
เอาเหรอ
ไก่นะคะ <laughs> ขึ้นไปอยู่ทำไมฮะ
เอาเหรอลูกเล็กอ่ะ
ฮะ ลูกเล็กเก็บไปเถอะ จิ้มน้ำพริก
ตอนไหน ดูฝั่งนี้มันมองไม่เห็นนะ
ดูเจ๊เขาเก็บมะม่วงนะคะ โน้มน้าว
ไหนวะมะม่วง อ๋อ
สองลูกเก็บไม่ถึง
ฝั่งนี้ไม่ใช่ฝั่งโน้น ใช่ป่ะ
บรรยากาศ ท้องทุ่งของเรา
ใช่ป่ะ
น่าอยู่มาก
นี่ป่ะ
ใช่สองกิ่ง
หาไม้สอยดีกว่า
ดูลิงปีนนะคะ
พี่ว่า
นางพยายามมากเลย สอยได้ก็ตกน้ำนะคะ ก็จะอดแดก <laughs>
ทำไมมันต้องมีฝั่งที่น้ำเยอะด้วยอ่ะ
เจ๊เขายังพยายามที่จะหาไม้สอยมะม่วงอยู่นะ ได้อยู่ แต่เจ๊อีกคนนอนเปลแล้วนะคะ ไม่ไหว เมื่อย เมื่อคืนเรานอนเถียงนาอันนั้นนะคะ ตอนนี้เวลาเที่ยงแล้ว แดดก็ยังไม่ออก เจ๊เขาพยายามน่าดูเลยนะคะ เจ๊เขาไปแล้ว ถือไม้เตรียม